ผมนี่เป็นปั๊มแจ็คคู่เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ อาการก็คือ ขดลวดมันเสียนะ เหมือนชักรอบไม่มีแรงนะครับนี้ผมเอาคาเปล่าไปแล้วแต่ตัวนี้ ลูกยางเสียนะครับน้ำหยดตรงกลางเนาะ เดี๋ยวผมจะ ทำการเปลี่ยนนะครับยำเอา มอเตอร์ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้มาใส่แทนนะ เราจะใช้ตัวนี้ แทนนะครับโดยการ เอา มอเตอร์ออกนะครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับ วิธีการเอามอเตอร์ออกก็ไม่ยากนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราก็ขันน็อตออก <coughs> ก็ลื้อเลยครับผม นี่ก็เป็นสาย pressure นะ เดี๋ยวก็ตัดออก ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอาใบพัดออกก่อน นี่นะ
มันจะมี
สามหัวเลยนะ
แล้วก็นี่คือฝาครอบ ลูกปืนออก นี่เป็นไอ้ตัวนี้ ทีนี้เราก็เอาบล็อกนะครับมาขันตัวนี้ออก ตัวนี้นะ4ตัวนี้เห็นจะเลอะยึดไว้เดี๋ยวไปหาบล็อกก่อน เหมือนจะเป็นบล็อกเบอร์14 15นะ14นะนี่15เหมือนจะรวมนะ น่าจะเป็น14นะเพื่อน ผมไม่รู้ว่า15จะขันออกไหมนะ แต่ผมจะลองเอา15ขันออกก่อนถ้ามันไม่ออกก็ค่อยเอา14ขันออก เป็นบล็อกเบอร์14นะตัวนี้ไม่ใช่มันยาวไป นี้หลวมไปครับ นะ อุ้ย ใส่เข้าไป นะพอดีเลยครับเป๊ะ นี่ แล้วก็ ขันออกเลยครับผม ตรงนี้จะใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะตรงยากมาก เดี๋ยว ขอนี่ก่อน แล้วก็ ใส่หารู โอ้โหโคตรแม่นเลยครับ ตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนตรงไหม พอตึงมือนะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ใบพัด นี่ครับใบพัด เขาก็จะมีร่องบากนะนี่มีเหล็กเสียบอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะเป็นอันนี้ เป็นร่องบากของเขาอยู่ก็เสียบ ใส่เข้าไป นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับขันเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ นี่คือการยำมอเตอร์เครื่องซักผ้า ไม่ใช่เครื่องซักผ้านะครับเป็นมอเตอร์ เครื่อง แจ็คคู่นะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำแจ็คคู่บนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาฝานี่ใส่คืนนะครับเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเสียหายผิดปกติแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็ลองมาเสียบปลั๊กดูครับผมฟังเสียงนะครับ นี่ครับ โอเคใช้ได้แล้วครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต่อให้ลูกค้าเลยนะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนนะครับ มอเตอร์ตัวนี้มันไม่มีแรงนะครับมันอาจจะเป็นมอเตอร์ที่ช็อตรอบนะ เพราะว่าเปิดแป๊บเดียวมันจะร้อนมากนะครับร้อนจนจับไม่ได้นะครับ เราก็เลยเอาตัวนี้มาใส่แทนนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำจะออกไหมครับก็วิธีการเปลี่ยนยำมอเตอร์ ปั๊มน้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็มาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่อยากจะซ่อมนะครับก็ถอดปลั๊กครั้งเมื่อเราซ่อมใส่รองเท้าด้วยนะครับ เมื่อเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะซ่อมอะไรหรือมีอะไรดีจะมาฝากเพื่อนอีกสวัสดีครับ